สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ นี่เป็นการอ่านพยากรณ์วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ คือมีเพื่อนๆใน inbox อะเขาเอ่ออยากให้แป้งทำคลิปบ่อยๆ แล้วก็ทำให้แยกเป็นครึ่งเดือนหลังแล้วกัน แล้วก็ครึ่งเดือนแรก โอเค งั้นเป็นนี่เป็นการอ่านพยากรณ์ครึ่งเดือนแรกนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อือฮึ แล้วก็สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ย ครึ่งเดือนแรกนะคะ ของชาวราศีมังของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ จะเป็นยังไง ขอไพ่ main energy หลักในครึ่งเดือนแรกของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ไพ่ main energy หลักของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ The High Priestess แป้งมองว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะ น่าจะแบบว่าเริ่มเปิดตัวเองละนะคะ ไม่อยากจะเงียบละนะคะ แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของคุณสถานการณ์ของคุณเป็นยังไง แป้งมองว่าตัวคุณแบบ Four of Cups อะคือมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะ มีคนนู้นคนนี้เข้ามาเก่าๆใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวคุณเป็นแบบ Four of Cups อะดูสิถ้วยวางอยู่แต่ก็ยังไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเอ่อ Five of Pentacles อืมแต่คุณก็ไม่ได้เครียดขนาดที่ว่าขนาดนั้น แต่แป้งมองความรู้สึกว่าคุณอาจจะคุณอะพอใจในความเป็นคุณมากกว่าตอนนี้ ก็เลยลังเลสำหรับคนนู้นคนนี้ที่จะเข้ามาคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันมีไพ่ The Death แป้งมองว่าคุณน่าจะจบสิ่งเก่าแล้วแหละ บางคนบางท่านตัดสินใจ ถ้าเกิดมีแฟนเก่ากลับมานะคะ มีคนเก่าๆกลับมา แป้งว่าตัวคุณน่าจะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณมองว่ามันก็เหมือนการถือหัวกะโหลกแบบเนี้ย ไม่มี ไม่มีประโยชน์ ไม่มี ไม่มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง มัน มันจะพูดว่าไร้ค่าก็ได้ความรู้สึกนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าแป้งว่าคุณน่าจะผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เพราะตอนนี้ตัวคุณเองอะเป็นแบบ The Magician นะ ก็คือคุยได้เปิดรับได้กับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย แป้งมองว่าคุณมองว่าความรักเป็นเรื่องที่มันสนุกสนานมากกว่าแล้ว เหมือนกับว่าคุณมีทุกอย่าง ตอนนี้มีคนนู้นคนนี้เข้ามาคุยหรืออะไรเงี้ย แต่คุณก็แอบมีความรู้สึกที่ว้าเหว่นะ ชาวมังกรนะคะ ในบางท่านบางคนนะคะ อย่าลืมว่านี่เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ เป็นดวง general นะ อือฮึ แล้วยังไงคะ คอยไปให้กับ The Magician นั่นไงล่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อืม คืออย่างนี้ ธาตุลมด้วยกันก็มี นะคะ โอเค คืออย่างนี้ค่ะ คือ The Hermit มาเนี่ย แป้งมองว่า ตัวคุณนิ่งอ่ะ ไม่อยากทำอะไรอ่ะ เนี่ยไพ่ Four of Cups มันก็ออกมา ตัวคุณนิ่ง ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ใครมาสานความสัมพันธ์ให้ จะเก่าจะใหม่ก็เฉยๆอ่ะ อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ เพราะว่าตัวฉันสวยหล่อเท่ มีงานมีเงินอะไรดีของฉันแล้วในระดับนี้อะไรเงี้ย แล้วแป้งมองว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่บรรลุถึงความต้องการของตัวเองแล้ว แล้วก็มองเห็นแล้วว่า เออ เหมือนฉันส่องไฟลงไปข้างล่างแล้วดูในเหตุการณ์นั้น ฉันมองว่ายังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็กลับมาคุย หรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ หรือว่าลงไปฉันก็ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่า เจ็บตัวเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค คราวนี้มาดูคนคนนั้นของชาวราศีมังของชาวราศีกุม ลัคนากุมค่ะ โอเค Queen of Cups โอ้ย เขาเข้าหาคุณนะ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยง ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยง ใช่ มีคนกำลังพยายามเข้าหาคุณน่ะ หลายคนเลยนะคะ แต่เขาเพียงเหมือนเป็นเพียงแค่ว่าถือถ้วยรอความหวังจากคุณน่ะ แล้วก็มองคุณขึ้นไปอ่ะ ดูสิ ถือถ้วยรอความหวังจากคุณน่ะ นะคะ ทั้ง Queen ทั้ง Prince เลยเห็นไหม เนี่ย ถือถ้วยรอความหวังจากคุณว่า เออ หวังว่าสักวันคุณจะหันมามองเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ แต่ถามว่าตัวเขา ตัวเขาก็มีความรู้สึกท้อแล้วแหละ แป้งมองว่านะ ก็มีความรู้สึกท้อบ้างนะคะ ทิ้งดาบบ้างนะคะ ให้ความรู้สึก ให้การพัฒนาความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเป็นค่อยไปบ้าง ดีเลย์บ้างนะคะ ส่วน Ace of Pentacles มันออกมา ขอไพ่เพิ่มให้กับ Ace of Pentacles นะ โอเค บางท่านช่วย บางท่านคุยกับชาวธาตุน้ำ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค โอเค บางท่านคุย คุยกับกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ เอ่อ คืออย่างนี้ จริงๆแล้วลึกๆอ่ะ แป้งว่าในบางท่านบางคนคุณอาจจะ เคยที่จะแบบว่าได้คุยได้พบกับคนคนนี้ กับ The King of Cups คนนี้นะคะ นะคะ ธาตุน้ำคนนี้ คุณคิดเหมือนกับว่า เออ เขาเป็นประกาย เป็นดวงดาวสำหรับคุณ แต่สุดท้ายแล้วแป้งมองว่าใช่ มันเป็นไพ่ เป็นไพ่ The Death อะ แป้งว่าคุณน่าจะจบความสัมพันธ์กับเขาอะนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ อีกใจก็อยากคุย อีกใจก็ไม่อยากคุยอะไรอย่างเงี้ย แป้งว่าคนอื่นที่เข้ามาทั้ง Queen ทั้งเพชร ทั้ง Prince เนี่ย ทั้งอะไรเนี่ย มันไม่ มันไม่ดู ดูไม่ ดูไม่ เป็นที่น่าสนใจเท่ากับ King of Cups คนเนี้ย นะคะ เหมือนคุณอยากสานสัมพันธ์กับเขา หรือตัวเขาอ่ะก็อยากสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่า ในบางท่านคนเขาไม่รอคุณละ เขาไปคุยกับคนอื่นดีกว่า นะคะ อืม ในเมื่อคุณตัดสัมพันธ์เขานี่ คุณเดทอ่ะ เออ The Death มันขึ้นอ่ะ เขาก็เลย อืม ผมไปเริ่มต้นใหม่แล้วกันครับ ใช่เลย Prince of Wands มันฉันคือชาวธาตุไฟเหรอ <coughs> ใช่ เขาก็เลยคิดว่า โอเค ผมไปเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบของผมก็แล้วกัน หรือฉันไปเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบของฉันก็แล้วกัน ในเมื่อเธอไม่ ตัดสัมพันธ์ฉันแบบนี้ไปนะคะ โอเค คราวนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร เอ้ย ชาวราศีกุม ขอโทษค่ะ ชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ Knight of Wands อืม แป้งว่าตัวคุณ อืม โอเค แป้งว่าตัวคุณคงไม่เสียใจกับการที่คุณตัดสินใจอะไรไปแล้วแหละนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณคิดว่าคุณ แป้งว่าคุณคงไม่เสียใจแล้วแหละ แนวโน้มในอนาคตของคุณนะคะ ในครึ่งเดือนแรกของคุณ คุณอาจจะไม่เสียใจอะไรแล้วแหละ คุณอาจจะแบบว่า อืม ก็ช่างมันเหรียญที่หลุดมือไปก็ปล่อยไป นะคะ Five of Wands แล้วคุณก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆแหละ เหมือนเป็นเป็นบทเรียนให้กับคุณที่ว่าคุณรีบไปทิ้งไปตัดสินใจเลิกคุยกับคนคนนั้นไปอ่ะ มันเป็นบทเรียนให้กับคุณที่ว่าเออเราไม่ควรที่จะระแวงคนอื่น ก็ควรที่จะแบบมีความรักในแบบมิติใหม่ขึ้นมาบ้าง ใช่ The Fool ขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมล่ะ คุณก็คิดว่าเออต่อไปนี้ถ้าอะไรถ้ามันจะเสี่ยงก็ลองเสี่ยงดูก็ได้ นะคะ เสี่ยงแบบไม่มีแบบแผนอะไรเลย นะคะ เสี่ยงแบบไม่มีแบบแผนอะไรเลย แล้วก็ King of Wands มันเป็นการทำงานที่ไม่มีแบบแผนอะไร แต่คุณก็ลองดูว่า คือกุมแป้งมองว่าคุณน่าจะ ลักษณะคุณน่าจะแบบ คุณชอบโปรเทคความรู้สึกของตัวเองโดยการที่ไม่ศึกษาคนคนหนึ่งให้ดีก่อน นะคะ แต่ถามว่ามัน แต่แป้งเข้าใจแหละ การที่รักตัวเองหรือโปรเทคตัวเองแล้วไม่เสีย ไม่ ไม่ ไม่กล้าที่จะเปิดตัวเปิดใจเพราะกลัวเสียใจมันก็ไม่ผิดนะคะ ถ้าเลยความสุขเราก็ทำนะ โอเคค่ะ มาคราวนี้มาดูการงานการเงินของชาวราศีกุม ลัคนากุมค่ะ King of Pentacles อ่ะ โอเค ใช้เงิน เออ โอเค เรื่องงานก่อนนะ งานของคุณ โอเค Knight of Pentacles แปลว่างานที่คุณทำมันโอเคอ่ะ มันเลี้ยงชีพคุณได้ พูดอย่างนี้เลยดีกว่า นะคะ ไม่ต้องแบบไปมีข้อโต้แย้งหรือว่า เหมือนทำงานกับทำงานคนเดียวอะ ทำงานคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนี่งานอะไรเงี้ย หรือถ้าในกรณีบางท่านถ้าเป็นคุณแม่ของคุณแม่อยู่นะคะ ท้องราศีกุม คุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะคะ มีคนช่วยเหลือคุณอยู่นะเรื่องงานนะคะ อืม ไม่ต้องกังวลนะคะ The Lady นะ มาบอกงี้นะ แล้วก็ King of Pentacles แล้วก็ อืม King of Swords ใช่ งานมันอาจจะแบบว่าทำไมไม่ได้เงินเยอะ เงินมันอาจจะไม่ได้มากหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นเงินที่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวออกอะนะ King of Swords ไม่มั่นคง แต่คุณก็ไปกับมันได้ ไปกับมันเรื่อยๆ นะคะ สำหรับงานนี้นะ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูค่ะ การเงินเนี่ย ของชาวราศีกุม ลัคนากุมค่ะ The Wheel of Fortune คืออะไรคะ การเงินเนี่ยโอเค กุมคะถ้า คุณทำงาน ถ้าคุณทำงานคุณจะมีเงิน พูดอย่างนี้เลยดีกว่าทำได้เท่าไหนก็ได้เท่านั้นนะคะ The High Priestess ใช่ แป้งมองว่าตัวคุณเรื่องการเงินน่ะ คุณก็เริ่มแบบคิดวิเคราะห์ขึ้นมาแล้วแหละว่าเออเออเออต้องประหยัดแหละ นะคะแล้วก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก่อนหน้านี้คุณน่าจะแบบ มันเหมือนเป็นช่วงเวลานะคะเรื่องการเงินนะที่ตัวคุณเองก็จะ อ่าบางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับที่เป็นคนถือเงินอ่ะเป็นบัญชีหรือว่าตัวเองเป็นคนถือเงินหรืออะไรต่างๆเนี้ยก็ตัวคุณเองอาจจะเอาเงินส่วนนั้นมาใช้ก่อนก็ระวังนิดนึงนะคะจัดการเรื่องเอกสารอะไรให้ดีนะคะหรือว่าอาชีพไหนก็ตามที่คุณต้องถือเงินไว้ในมือ นะคะเป็นการเอาเงินมาใช้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ Wheel of Fortune มันก็มาบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรทุกข์หนักหนาอะไรหรอกนะคะเรื่องเงินนะ คุณทำเท่าไหนก็ได้เท่านั้น นะคะโอเคค่ะคราวนี้มาดู คำแนะนำค่ะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะมีคำแนะนำอะไรให้ราศีกุมคะ Seven of Cups อืม อ่าฮะฮะโอเคโอเคโอเค อือฮึ โอเคโอเคคำแนะนำบอกอย่างนี้ค่ะ Queen of Wands กุมตอนนี้คุณทำตัวเหมือนธาตุไฟจริงๆแหละ ธาตุไฟก็คือตัดก็คือตัดเลยนะคะไม่มีเยื่อใยอะไรใดๆแต่ไพ่แนะนำว่าการที่คุณทำตัวเหมือนธาตุไฟแล้วเดินจากไปเนี่ย มันทำให้คุณมีความสุขจริงเหรอเนี่ยทำตัวเหมือนธาตุไฟแล้วก็ตัดทุกอย่างออกไปเนี่ยล่องเรือออกไป มันทำให้คุณมีความสุขจริงเหรอ เข้าใจว่าตัวคุณอาจจะแบบแป้งว่าตอนนี้คุณน่าจะเย็นชาเรื่องความรักนะด้วยนะด้วยนะคะไพ่แนะนำว่าอืมก็อย่าเย็นชากับมันนักนะคะอะไรที่มันเป็นความสุขก็ลองเก็บเกี่ยวดูก็ลองพิจารณาดูใช้สัญชาตญาณของตัวเอง ในการพิจารณาดูนะคะโอเคคราวนี้มาดูไพ่ Oracle Card กันนะคะสองใบนะคะ โอเคนะโอเค Blossoming ค่ะ You are just getting started so have patience with yourself and keep progress and do you not give up อืมโอเค โอเคไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณน่ะเพิ่งเริ่มต้นกระบวนการก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจ็บมาหรืออะไรมาแล้วก็แบบ ผิดหวังในการตัดสินใจผิดอะไรต่างๆของคุณน่ะนะมันเป็นแค่กระบวนการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะขอให้คุณอดทนนะคะอดทนกับตัวเองอย่ายอมแพ้นะคะแล้วก็อีกใบนะ Inner Goddess นะคะ Awaken the Goddess within you to dance self care นะคะ and the patient youth โอเคโอเคนี่ ปลุก เทพธิดาในตัวคุณ หรือว่าปลุกอารมณ์ในตัวคุณต้องหน้าด้วยนะ ชื่นชมในความรู้สึกของตัวเอง ชื่นชมเคารพ respect ตัวเองหน่อยนะคะ ในความเป็นตัวเองว่าเรา อย่างเช่นเราเราไม่ได้อ้วนขนาดนั้น ก็หันมาดูแลตัวเองสินะคะ มาดูแลตัวเองให้สวยให้งามให้หล่อมีความมั่นใจมากขึ้นหน่อย ใครที่เขาเข้ามาก็ลองคุยเลยมั่นใจหน่อยนะคะ มั่นใจหน่อยนะ ชาวโสดก็เหมือนกันนะคะเนี่ย นะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ ให้ช่อง Intellectual Tarot ของแป้งด้วย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแป้งใส่รายละเอียดให้ใน description box ข้างล่างแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่คอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook ด้วยนะคะ หมอแป้ง Magic Tarot นะคะ ไว้อัปเดตอะไรต่างๆกัน แล้วก็ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม สวัสดีค่ะ